ฮัลโหล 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 อ่าอ่าข้างวัดเดอะซีรี่ส์สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงพอได้หัว เนื้อหาภาพและเสียงอาจจะมีความไม่เหมาะสมบ้าง เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากแม่เฒ่าหรือย่าอย่างใกล้ชิด รายการนี้ไม่เหมาะสมกับคนดูชอบดราม่า เพราะไม่ได้ทำมาเพื่อความดราม่า ทำมาพอได้หัวเราะกันเฉยๆ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่เคยเห็นนู้นนะวังนี้นะ
ดิ
เอาผมโม่มึงเดียว
เออ
เออ
เหลาดิ
ชู้เหลาเออ
เออ
แล้วอายุเวลาเรามานั่งตรงนี้ถึงมันให้ตลอดเลยไม่รู้ไปไหน
นั่นที่มานั่งฟอมกันไม่ได้ นะ
มึงมาจากไหนนี่ใจมึงเดินมาทางนั้นแล้ว
อ่าไม่ใช่อยากกินข้าวทางนี้ แต่ผู้กำกับเลยเดินมาทางนี้
เบื่อ
เออ
เชียงตามอะไรนู่นหนังอยู่ดู
รอบหน้ามึงมาจากหลังคา ปล่อยลงจากหลังคารอบหน้า
อืม มาจากหลังคาพื้นแล้ววะกูไม่ใช่สไปเดอร์แมน
ปีเตอร์พาร์เกอร์
มีได้กับร้านในวันนี้
ต่อนะ
ดูดูดูพี่เจมส์เลยรายขาดนี่ของเขา
ไปแล้ว เป็นพื้น
อะไรแล้วเราไม่มีไร
จีบส่งจีบสาวดุงเทเป้
ว้า มันเนี่ยไม่ธรรมดา
ไม่ถึงขนาดนั้นนาย
อืออือว่าก็ว่าไป
อืม
มีของดีของข้างร้ายมากมายนี่จีบผงเลยนี่ว่างนี่
เอาจริงๆนะ ไม่มีได้เลยนี่ มีแต่หน้าตาอย่างเดียวเลยอ่ะ
กำลังก้าว ตัวเท้า
ไม่อ่านเร่งเลยกูทั่วตรงนั้น
ทำไมล่ะครับพี่สกาย
เอาจริงๆนะช่วงพักหลังอะพี่ไม่กล้า ลงรูปตัวเองผ่านโซเชียลเลย กลัวโดนแบน
ไปยัง
เนื่องจากความลอม มันทะลุกล้อง
อุ๊ยดาราท่านหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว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 
คีโมแต่ละคน
พอพอพอเรื่องนี้ก่อนครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของคลังกันเดี๋ยวตื่นจำได้ไหมคืนนั้นที่เราไปตามหมอพี่มาปาพี่ผมว่าหมอนั่นมันนี่มั้งนี่
เออ โลกของเราใบนี้มีอะไรบันดาลกันหรือ
อ้าว ไม่เชื่ออย่าลาบมู่
เออ
หลบลูก
ลบลูไม่ใช่ลาบมู เปิดเจอแล้วมาโจ
ซึ่งไอ้ข้องมันนั้นเราไปองมาได้ที่แน่เนาะ
นู่นนู่นทำไปเจม
ทำ
เจม
มา
เกมเลย
ทำไปเรนนู่นทำไปเรนนู่น
ทำไปเรียนดู
ดูดิดู
เออ
พี่เรนไปตามมาคืนนั้น
คือวันนั้นนั้น
นี่มึงเล่าดิเหรอ
คือวันนั้นนั้น เพราะมันไปตามกำนันมาก็จริง
อ่า
แต่ว่ากำนันโนตัวว่าหมอเจมมันนั้น
อืม
ถ้าหมอเจมมันนั้นเห็นทำบีทงบีทีแล้วอยู่แถววัดเรานี่แต่ว่าเราลองไปเล่กันนะเว้ย
อ่า
อะไร
ผมว่าไปก็ดีนะ เพื่อได้มันนี่มันสักขวดดี ผมจะให้คุณเพื่อนผมมันพอจะได้กล้าจีบสาวเขาบ้าง
พิงนี่
มันมันไม่ใช่งานจีบใคร
เออ แต่พิงนี่ไม่กล้าจีบใครเลยเราจะเลี้ยวไปเดี๋ยวเราช่วยกันเอง
ได้ครับพี่
อ่า
ให้น้องได้เท่าที่รอบนี้
จะไปครับ
ไป
เออไปกันนะ
ไปเผื่อผมไหนขวดกัน
เอาไปทำเพื่อ
เอาไปตากให้
ว้า
ไปเลยไหมเรา
ไปล้างกันนะ
นำไปเดียวมั้ง
เตาอบลบไปกูคืนนี้
อืม
ไปทางเดิมแล้วเลยเออไป
ไปกันนะ ไป อืม
ไปเปิดร้านมั้งแต่ไปบ้านมั้ง
ไปไปไปไอ้ยะไม่คิดไม่หยุดที่มัน
ถ้ามาทูรู้มาเพื่อต้องออกทางนี้
ทำไม
ผู้กำกับล้ามาได้ออกทางนี้ทุก อี พี เลยทุก อี พี
ข้าวถังไหนออกถังนั้น
เหรอเข้าทางไหนออกทางนั้นเมื่อนั้นเลย
ไปเลย
อะไร
ปี
รวย
อะไรเราอาจารย์
หืม
อะไรเรา
หาร้อยดีนุ่มไข่ไหลซิด
นุ่มไข่อะ
เออ
นี่กินนี่ดิ
กินไม่ได้มึงไงที่
ใช่เราอาจารย์
ตรงให้สำเร็จวิชามาจะได้อาจารย์คน
ไอ้ ผมไปเจอเองก็ได้ปั๊มปตโตปตโตหัวหีนั่น
เก่งมึงจะลาดจะลาด
ของเจ๊เจ๊นั่นเจ๊
เออนั่นแหละมัน
เออผมไปเจอเองก็ได้
ร้อยที่เด้อ
ร้อย
ตึงวันนี้มึงมาใจเดี๋ยวอาจารย์
ไอ้อาจารย์เฮ้ผมข้อกาตาเหล่าดิ
กาตาด้วย
ที่ไปจนปลาปลีวันนั้นนะ
เมื่องบแบบปลาเคยไอ้ซิด
เอาไปปลาแม่ผมเลย
แม่มึงนี่
มัน
เจอเลย
ยอด
หอดเลยลูก
หอดละกันนะ
คนนั้นเอาไปปราบเรียวตั้งแม่มึงตีมอย่าตัวอาจารย์
ไม่โตอาจารย์เนอะไม่โต
พร้อมแล้วไหม
พร้อมแล้ว
ร้อนกันเลย
เอาเลย
โอมรู
โอมรู
อามาห้ารู
อามาห้ารู
อะโอมรู
อะโอมรู
อามาห้ารู
อามาห้ารู
อานอนกุดคู่
นอนกุดคู่
รูไปไหน
ชุดแล้วเลย
ยา เก่งไอ้ทิศมึงสำเร็จวิชา
ครับอาจารย์
เก่งเก่งไอ้ทิศนี่เลยกะตามาจะได้ป้าไปปราบโอดละกะหน้าลูกนะ
กลับมา อาจารย์
เลยไอ้ทิศ
เอารักกะตาก่อนที่
นี่มาจะได้แล้วปราบแม่มึงแล้วเอากะตาเลยไอ้ทิศ
หม้อหัวอาจารย์
ยา เรื่องนี้อาจารย์จำหน้านะทิศเออเดี๋ยวอาจารย์โทษนาย
ได้อาจารย์
นะ
ครับ
ว่าโอ้มาวุธไอ้ทอน
โอ้มาวุธไอ้ทอน
ไอ้เหลี่ยมมันร้อนปลาอะไร
ไอ้เหลี่ยมมันร้อนปลาอะไร
เต้งไม่จริงวิ่งไม่ตาย
แจ้งไม่ดิ้งวิ่งไม่ตาย
อาระยับ
อาระยับ
หนา
หนา
เอาไปชนเลย
เอาไปชนเลย
เออไปชนเลยอาทิตย์และรับรอง
ของผมไม่แพ้
แพ้แล้วของมึงกันแพ้
โอ้แต่มั่วโดเลย
อาจารย์โยกที่ลูกอืมสำเร็จสำเร็จ
ครับอาจารย์
เก่งความรู้ความจำดีอาทิตย์
ครับอาจารย์
ต้มแต่ว่าเป็นทิศกองหม้อไรลูก
หม้อลำ
หม้อลำเฮ้ยไอ้ทิศ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
เลยทิศ
เคยมาหนูอาจารย์
เคยมา
มาเขากำลังตองอาจารย์พอดีอาจารย์ครับของดีจริงเลยคนนี้
อาจารย์ไหมครับ
ดู นี่อาจารย์หน่วยซิด
โอ้ยหมอเกมไหม
ฮึ เรียกหมอรำก็ได้
ได้ครับ
อื
ลำเพื่อน
อืม แล้วตึ้งนี่บ่าเบาไปน้อยมาได้บันพลือนี่
คือว่าพวกผมมันอยากได้ของดีครับ
อืมของดีอะไรกันนะ
คันแนวนี้ผมว่าไม่พ้นจากเรื่องเศร้าๆเราอาจารย์
เล่งทูกน้องเบานี่ที่ตุนนี่ร้อย
ถูกจริง
พี่พูดแบบนี้นะอยากให้ผมจีบสาวพอผมจีบทีไร จีบไม่ติดสักทีเลยเลยต้องพึ่ง ของหมอเกมแล้วแหละ
สำเนียงแบบนี้นี่สำเนียงแปลกๆมาจากกรุงเทพใช่ไหมนี่
เออผมไม่ใช่คนกรุงเทพครับผมเป็นคนสุโขทัยครับ
โอ้คนสุโขทัย
พวกผมมันเราเข้าหมอรำมัน ทำมันนี่ใคร พวกผมมันอยากได้สักขวดครับ
อืมมันเด้ มันไม่ได้ตำวางค่าย
เอา
ตาอยากได้ตรงตำตีหลากวดเต่านั่น
อื
ม
ยาไล่
ถ้าพี่บีอยากได้หมอลำต้องดันพี่ดี
ทำพิธีไล่บาลามา
เออมาปื้อไหมเอาไปตา เราก่อนมากันแล้วเลยเบื่อพิง ถ้าไม่พอจริงๆก็ไอ้พิงยัง
อีกแล้วเหรอพี่
เออธนาคารพิง
อย่างนั้นก็ได้ครับ
เออ
จะเอาไม่เอา
เอา
ไม่เอาไม่ไปเออเรา
เอา
แต่เอากันอยากจะกล้าว่าเรือมันดี
เอาตามมาเลยโม่ตามตามมา
เรือไปตีกันเลย
ตามมาตามไปคนหนึ่งเลยโม่มา
ทำพิธีกัน
ว่าตามอาจารย์
เอาเลยไหม
เอากันเลยไอ้ทิศ
ครับ
ปานมมือ
ปานมมือ
โอม
โอม
นกเปล่า
นกเปล่า
อยู่บนปลายว่า
อยู่บนปลายว่า
อานกอบินล่า
อานกบินล่า
อายุปลายเชย
อายุปลายไส้
เศร้าไม่รัก
เศร้าไม่รัก
ไอ้ตามไป
ให้ตามไป
ปลัดอ้วเดย
รักทั่วใด
มารักกู
มารักกู
โอมทิติครู
โอมสิติกู
ทิติแก่กูซาวโอม
สิติแก่กูสาว
โอมเซ่แซง
โอมเสแสร้ง
ไอ้หน้าแดงมันลูกแตงหนาว
ไอ้หน้าแดงเหมือนลูกแตงกวาว
ไอ้เศร้าอยากมันราวกับเล็กกูด
ไอ้เศร้ารักเหมือนพราวและกู
โอมเพียงโอมเพียงใจโยโอ
โอ้ฝนตกเลยจานเอ้ย
น้ำประพุทธมนต์
อ๋อเต็มหน้าเลยจานเอ้ย
เปียกเม็ดโดน
จะมีกลิ่น
เสร็จแล้ว
เสร็จเสร็จ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เอาไปจ่ายได้เลย
ของเทไหมนี่
ก้องเตแน่นอนจากจำนักหม้อ เฮ้อ
ของเท
ตาปุ๊บติด ตาปุ๊บติด ตาปุ๊บติด
เออพอได้แล้วมั้งเอามาเลย
ของเทนะ
ก้องเท
ของก็ก็เพิ่งมีเยอะแล้วเพิ่งไม่เอา
เออเอาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
ช่วย
มันต้องเละเลือกเละย่ามก้นเลยอาจารย์
โอ้อาจารย์รีบไปมันปันนี้
มันบื้อ
ไอ้ได้หรือได้ยามแล้วไอ้ไอ้ทิศก็เอาไปให้
เดี๋ยวได้เลยไม่ได้
ไม่ได้
เอาปันนั้นนะนะเดี๋ยว
โอเคไหม
โอเคเดี๋ยวผมไปนั่งรออีกทีร้านปิดโจ๊ก โอเคไหม
โอเค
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 โอเค เดี๋ยวผมไปรอร้านพี่โจ๊กนะนะ
เออไอ้ปลาที่ตีมีเจอยังไอ้โจกดีนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวได้เวลาเดี๋ยวผมเอาไปให้นะ
ได้น้องบองเดี๋ยวพี่รอร้านพี่โจ๊กเหมือนเดิม
ครับ
ได้ได้
โอเคจ้ากันนั้นไปกันก่อน โอเคโอเคน
มัสการครับ
นมัสการบาไรเหรอ
ไปก่อนนะ
ไปก่อนจัน
ไปก่อนเลยนะมึง
ได้ครับ
ไม่ใช่มึงดิ
อยู่ดิ
โอมนมัสศิวะ
ยิบนุ่มเคยลงมาได้
นั่งน่ารัก ไม่เคยได้เลยดีนักหรอมึงเลย
ไอ้จิ๊บ
ครับอาจารย์
อย่าลืม ตามตามเดิม
ได้อาจารย์
โอเค
โอเค